สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ
เตนะโสมวิธินา
กำลังใส่บาตรนะคะ เจ้าภาพจะเป็นคนใส่ก่อน
ตันเตสสา ภวตุเต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติจักขวาทะเกตุ
เจ้าภาพ
วาทาภิโลปิตมนัง
หลานสาว
อติอันธภูตัง ปัญญาปะทีปริโส จิตวา มุนินโท ตันเตสสา ตุเต ชยมังคลานิ นันโทปะนันทปุตตะกัง วิพุตะมะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชเก สมาปยันโต อิทูปเทสวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตสสา ภวตุเต ชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเก สุทัฏฐหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิจุติเมธาภิธานัง ญาณากเตนะวิธินา จิตวา มุนินโท
ญาติโยมก็มา
เตสสา ภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐกาถา โย จโน ตินะทิเน สนะเต มะตันติ หิตวา ทวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคมยยะ นโร สปัญโญ
บอกเขาแน่ ให้เขาอยู่แถวเดียว บ้านเฮาไปเอา
หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมี วา ปะโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเต ชยมังคะลัง ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปะโต ปโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต ตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต ตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สังฆา
ปิดหน้ามาพ่อย มาถ่ายรูปซะก่อน แหะโตะขาขวาขัน มา อ้าว ได้แล้ว อ้าว นะคะ น้องสาวนะคะ น้องสาวก็มานะคะ นี่นะคะ ใส่บาตรร่วมกัน น้องสาวก็มาจากกรุงเทพฯ นะคะ FC ลูกชาย หลานๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวบ้านของเรา นี่นะคะ ลูกชายแม่เจ้ยก็กำลังใส่บาตรนะคะ ลูกชายก็มาร่วมใส่บาตรนะคะวันนี้